สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็นะครับหน้าแหกกันไปนะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับคู่ที่วิเคราะห์เมื่อวานนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรแพ้ก็คือแพ้นะครับ ก็ไปสรุปฝรั่งเศสนะครับ ก็ไปชนะยิงจุดโทษเนาะเสมอในเวลา ศูนย์ศูนย์ โอเค ก็ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปในกลุ่มเนาะเมื่อวานนี้ให้ไว้ สิบเอ็ด คู่นะครับ เป็นสูงแรก ห้า สูงเต็ม ห้า นะครับ ย้ำสองฟรีหนึ่ง ตายสามนะครับ ตายช่วงหัวค่ำนะครับ บอลก็ตายติดๆกันเลยนะครับ ตั้งแต่ฝรั่งเศสมานะครับ แล้วก็มีคู่ย้ำคู่หนึ่งเนาะที่มาส่วนคู่สองทุ่มนี้พอเห็นทรงไม่ดีเราก็แจ้งสมาชิกแล้วนะครับ ว่าให้เรื่องเบรกของการลงทุนเนาะแล้วก็ให้ไปพิจารณาคู่ดึกอีกทีหนึ่ง เนื่องจากว่าดูทรงแล้วช่วงหัวค่ำเนี่ยอาจจะบาดเจ็บกันหน่อยนะครับ แล้วก็มาตีคืนกันได้นะครับ ตอนช่วงเช้านะครับ เข้าสูงแรกสูงเต็มทั้งคู่เลยนะครับสำหรับบอลเช้านะฮะต่อเนื่องมาถึงนะครับ มาถึงรอบบ่ายนะครับ ในกลุ่มก็นะครับก็ <coughs> กินกันไปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ พอจะตีคืนกลับมาได้บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านของราคาหน้าเว็บหน้าสุดนะครับ ล่าสุดก็ยังคงให้นะครับ สูงเต็มเวลาอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็เจ้าบ้านต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ภูเสมอค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แสดงว่าค่อนข้างที่เจ้ามองว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีการเสมอกันนะครับ โดยคิดว่านะครับให้น้ำหนักไปทางฝั่งของเจ้าบ้านน่าจะเป็นผู้ชนะ แต่ราคาของแฮนดิแคปนั้นนะครับ ก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์นะครับ ก็คือลูกควบลูกครึ่งนะครับ การชนะกันเนี่ยสถิติมันชนะกันไม่ขาดนะครับ ชนะแค่ลูกเดียว เพราะฉะนั้นราคามันเลยไปทางฝั่งรองซะมากกว่านะครับ ในส่วนของนะครับครึ่งเวลาแรกนะครับ ครึ่งเวลาแรกราคาเปิดมานะครับ สูง หนึ่ง ประตูนะครับ น้ำ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ มี ศูนย์จุดห้า คุมอยู่นะครับ ก็มีการราคาแบบนี้นะครับ ภูเสมออ่ ครึ่งแรกนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า ราคาแบบนี้บอกว่านะครับมีโอกาสที่จะมี หนึ่ง ประตูในครึ่งหลังเหมือนกันนะครับมี หนึ่ง ประตูในครึ่งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ลุ้นนะครับยิงตอนที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ก็แล้วกัน เนาะหรือถ้าจะมา สอง ประตูครึ่งแรกเลยก็ดีนะครับจะได้จบงานไวๆ ก็เป็นภาพรวมนะครับของคู่นี้นะครับที่วิเคราะห์ไว้นะครับก็คือถ้าเป็นฝั่งเต็งนี่น่าจะชนะกันไม่ขาดนะครับไม่เกินหนึ่งประตูโอกาสที่จะเกิดประตูเกมนี้นะครับ มีได้ทั้งสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่ง และ สอง ประตูต่อหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับโอเค สำหรับท่านที่สนใจนะครับจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับกับ The Scoreboard นะครับมีทัศนะให้ทุกๆวันนะครับทั้ง บอลเช้าบอลค่ำนะครับก็เข้ามาแอด ไลน์ตาม คิว อาร์ Code นี้เข้ามาพูดคุยกันได้ครับมีค่าบริการรายเดือนหลักร้อยนะครับ แล้วก็ลุ้นรับเงินสด ห้าร้อย บาทนะครับเป็นการสุ่มจับรางวัลทุกเดือนนะครับทุกๆวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน นะครับมีการสุ่มจับ รางวัล ห้าร้อย บาทเป็นเงินสดให้กับสมาชิกในกลุ่มทุกๆเดือนด้วยโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ไปรอลุ้นผลกันเนาะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเฉลยนะครับสวัสดีครับ